สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันหยุด วันนี้ รู้สึกว่าอยากจะกินซุปดอกแค คือยังไม่เคยทานเลยนะคะ ยังไม่เคยกินเลย ตอนเด็กก็ไม่เคยกิน เคยกินอ่อม แกงอ่อมดอกแค แกงดอกแค อันนี้เคย แต่ว่า ซุปยังไม่เคยกินก็เลย เราลองมาเก็บแล้วลองไปทำดูซิ มันจะอร่อยไหม ก็เข้ามาเก็บดอกแค หล่นเยอะค่ะ แล้วก็แถวนี้ก็มีหลายต้นด้วย เก็บเพลินเลยค่ะ
ไม่เพิ่มเลย เสียดายเสียดาย ถ้าเอารถกระบะมานะ
ได้มา3ถุงใหญ่นะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไป เราจะเอาเกสรเขาออก จะได้ไม่ขมมากนะคะ ถ้าใครชอบขมก็ไม่ต้องเอาออกก็ได้นะคะ บางพื้นที่เขาก็ไม่เอาออกนะคะ แต่อันนี้คือตอนเด็กๆคุณยายพาทำแล้วก็มานั่งเด็ดเอาเกสรข้างในเขาออก ก็เดี๋ยวจะเอาออกนะคะ แกะไปแกะมาก็ได้เยอะอยู่นะคะ วันนี้มี พนักงานมาช่วยแกะด้วยนะคะ หนุ่มน้อยของเรา นั่งช่วยแม่แกะจนเสร็จนะคะ เยอะอยู่เหมือนกันค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็ ล้างน้ำสะอาดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปต้มค่ะ งงกับมุมกล้องเหมือนกันนะคะ ไม่รู้ถือมือถือยังไง เดี๋ยวแนวตั้ง เดี๋ยวแนวนอน จริงๆจะให้เป็นแนวนอนนะคะ แต่ได้แนวตั้งมาเฉยเลย ไม่มีขาตั้งกล้องนะคะ พอถัดจากคลิปนี้ไปคือ ไปซื้อขาตั้งกล้องเลยค่ะ นี่คือ เราต้มแล้วนะคะ ต้มให้เขาสุกนะคะ สังเกตว่าสีก็จะ น้ำก็จะมีสีออกมาเยอะนะคะ พอสุกนิ่มแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะเอามา แช่น้ำเปล่าเอาไว้นะคะ เพื่อให้เขาคลายรสขมออกนะคะ ส่วนตัวคือไม่ชอบกินขมนะคะ ก็จะแช่นานหน่อยนะคะ ก็แช่ทิ้งเอาไว้ บางทีก็ประมาณชั่วโมง 2 ชั่วโมงนะคะ เสร็จแล้วก็ เอามาสับ เพราะว่าถ้าเอาไปโขลกเลยมันจะไม่ขาดนะคะ จะโขลกไม่ละเอียดนะ นี่ก็มาสับ พอสับละเอียดแล้วก็เอามาต้มกับปลาทูนะคะ พอเราต้มกับปลาทูเสร็จแล้วตอนต้มนี่เราใส่ปลาร้าด้วยนะคะ จากนั้นเราก็จะทำการซุปได้เลยค่ะ เตรียมพริก เตรียม หอมแดง กระเทียม เอาไปคั่วให้สุกนะคะ จากนั้นก็ เดี๋ยวเราจะมาลงมือเลย รู้สึกตลกกับมุมกล้องมากเลยค่ะ เดี๋ยวแนวตั้ง <laughs> เดี๋ยวแนวนอน คือมันน่าจะขึ้นอยู่กับเราจับมือถือเนาะ แต่ว่ามันจะไม่เป็นแบบนี้แล้วนะคะ เพราะว่า เห็นแล้วหงุดหงิดมากเลย ไปซื้อขาตั้งกล้องเลย สั่งมาอย่างไวเลยค่ะ โขลกพริกแล้วก็ เอาปลาทูใส่นะคะ แล้วก็โขลกให้ละเอียด จากนั้นก็ เอาดอกแค ที่เราต้มกับปลาทูนั่นแหละ ใส่ลงไป แล้วก็ โขลกให้เข้ากันนะคะ ไม่ได้ปรุงรสอะไรมากนะคะ ใส่น้ำต้มปลาร้า แล้วก็ผงนัวนิดนึงนะคะ แล้วก็ โรยหน้าด้วยหอม ให้มีสีสันหน่อยนึงนะคะ รสชาติก็กลมกล่อมนะคะ เพราะว่าปลาทูอร่อยนะคะ ปลาทู มันอร่อยดีนะคะ รสชาติมันก็ออกมาดี ผ่านนะคะ รู้สึกชอบแล้วก็ประทับใจ ไว้มีโอกาสทำกินกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ